อะฮอร์โมนเพศชายเรียกว่าอะไรนะ
เทสโทสเตอโรน
เทสโทสเตอโรน
อืม
ผมควรจะต้องไปตรวจระดับเทสโทสเตอโรนเมื่อไหร่
ตรวจเมื่อมีอาการของ
อาการอะไรอะ
อาการของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตก เอางี้เราไม่ได้แนะนำให้ต้องมาสกรีนคัดกรองมาเจาะเลือดประจำปี
ไม่มี limit อายุหรอว่า
อ่า
สี่สิบ up ห้าสิบ up อะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือคนอายุเยอะขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติที่ฮอร์โมนเพศชายจะค่อยๆลดอยู่แล้ว
อืม
เออเป็นตามอายุที่เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยไม่เหมือนฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศหญิงคือเขามีเซตไว้แล้วอายุ
อืม
สี่สิบแปดถึงห้าสิบ คือเข้าสู่วัยทองอันนั้นคือทุกคนหมด รู้เวลาแน่ๆ
อ่า
เออ แต่ของผู้ชายเนี่ยครับเอาจริงๆไม่ใช่ผู้ชายทุกคนต้องเข้าสู่วัยทองหรือวัยหมดฮอร์โมน ผู้ชายสามารถมีฮอร์โมนได้ไปอายุแปดสิบเก้าสิบเลย
แล้วก็ไม่มีอาการอะไรเลย
ใช่ถูกนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่อ่าเราจะโดยการศึกษาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะมีคุณผู้ชายที่อายุเยอะขึ้นแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายตกอยู่ประมาณแบบสามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นปกติ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปตรวจถ้าไม่มีอาการและอาการเป็นยังไงบ้างนะถ้าต้องไปตรวจ
โอเค อ่าอาการเนี่ยก็ถ้าเกิดอาการที่แบบเจอแล้วโหชัวร์แน่นอนเลยนะก็คือลักษณะทางเพศของร่างกายที่มันหายไปลักษณะความเป็นชายของร่างกายที่หายไปเช่นอ่ะ ฮอร์โมนเพศชายจะช่วยทำให้มีขน หนวด ขนรักแร้ขนข้างล่างอย่างเงี้ยเออ
อืม
ถ้าปกติอยู่ดีๆต้องโกนหนวดทุกวันสมมุตินะคุณโกนหนวดทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
กลายเป็นว่าเฮ้ยอาทิตย์หนึ่งยังไม่ต้องโกนขนยังไม่ขึ้นเลยอันเนี้ยผิดปกติแน่ๆอันดับที่สองคือมีเต้านมอ่าอันดับที่สามก็จะเป็นเรื่องอ่ะกล้ามเนื้อที่ที่คนเข้ามาอ่าบ่อยๆก็จะเป็นเรื่องอ่ะไม่มีแรงอ่อนเพลีย
อืม
อ่ารู้สึกว่าแบบออกกำลังกายไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเป็นตัวที่ทำให้เรามีแบบมีพลัง
อืม
ทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
อ่าอีกกลุ่มอาการหนึ่งที่ถือว่าเจอได้บ่อยเลยก็คืออาการทางเพศ เนาะ
ไม่มีความต้องการทางเพศ
โอเคไม่มีไม่มีความต้องการทางเพศอันนี้เป็นอะไรที่เจอบ่อยถ้าเกิดฮอร์โมนเพศชายตกนะครับ
อ่า อ่าจูไม่แข็ง
จูไม่แข็งถูก
อืม
นกเขาไม่ขันน้องไม่ตื่นอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าไม่สามารถมีกิจกรรมได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการที่ที่เจอเจอบ่อยเนาะแต่คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน
อืม อืม อืม
ไออาการ ไม่มีความต้องการ
อืม
น้องไม่ตื่นเนี่ย
อืม
โหมันมีอีก
หลายโรค
มันมีอีกสาเหตุเยอะมากจริงๆแบบสาเหตุที่เกิดจากฮอร์โมนตกคนที่มาหาผมแล้วบอกว่าน้องไม่ตื่นนกเขาไม่ขัน
อืม
ตรวจเจอฮอร์โมนตกเนี่ยเอาจริงๆน้อยมาก
อ๋อเหรอ
มันเป็นสาเหตุอื่นมากกว่าอีก
อ๋อเหรอ
เออ